ครับ อันนี้ก็เอามาจากประวัติศาสตร์ของของท่านนี่แหละครับนะฮะ ที่บันทึกไว้ในหน่วยงานท่านนะครับ ในสมัยรัชกาลที่หกนะครับเนี่ย บี ไอ พี เอ็ม นะครับ ได้เชิญรัฐบาลไทยเข้าเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็นะครับกระทรวงเกษตราธิการนะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่ทำไมครับ ดำเนินการขอเข้าเป็นสมาชิกนะครับ ในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ เราได้เข้าเป็นสมาชิกเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ เราเป็นสมาชิกนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เนี่ย นานหรือยังครับเนี่ย ปีหน้านี่ร้อยปีแล้วนะครับ ถูกไหมครับ ปีหน้าคืออะไรครับ สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าท่านต้องมาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ ร้อยปีช่างตวงวัดไทยนะ ปีหน้าเนี่ย นะครับ ปีหน้านี่ร้อยปีนะครับ ร้อยปีนะ เพราะท่านหน่วยงานท่านเป็น หน่วยงานแรกนะครับ ที่เข้าไปเป็นตัวแทนประเทศนะครับ ตอนนั้นหน่วยงานท่านยังไม่เกิดแต่ชื่อ <laughs> ชื่อช่างตวงวัดนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าต้องร่วมมือกันทำร้อยปีช่างตวงวัดไทยอะไรนะครับ และ สองสี่หกหก ถูกไหมครับ พรบของท่านเกิดนะครับ พระราชบัญญัติมาตราช่างตวงวัด สองสี่หกหก ถูกไหมครับ พรบที่ท่านใช้อยู่นะครับ พรบฉบับนี้ก็อัปเดตมาเรื่อยๆถูกไหมอัปเดตมาเรื่อยๆท่านก็ยังใช้อยู่นะครับ พรบนี้ก็คืออะไรครับ สาระสำคัญก็คือประเทศไทยเรายอมรับระบบเมตริกใช่ไหมครับ เป็นหน่วยวัดของชาติ และท่านก็ออกกฎหมายบังคับใช้อะไรของท่านที่ท่านถืออยู่นะครับ นะครับ ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ สองสี่หกหก นะครับ จะเห็นว่ามันนานเหมือนกันนะครับ เราเข้าเป็นสมาชิกปีอะไรครับ สองสี่ห้าห้า ใช่ไหมครับ สิบเอ็ด ปีเราได้พรบ ก็เราก็ทำงานกันพอสมควร ก็มีสมัยนั้นก็คง เจ้าพระยาสมเด็จเจ้าพระยาทั้งหลาย ใช่ไหมดำเนินการ ถ้าพวกท่านอยู่ในสมัยนั้นก็คงเป็นอะไรครับ เป็นพระยาเป็นขุนหมดนะใช่ไหมฮะนะ นะครับเนี่ย นะท่านทั้งหลายก็เป็นพระยาเป็นขุนเป็นอะไรนะ เป็นหลวงถูกไหมครับ มียศทางทางอะไรศักดินานะ ปัจจุบันนี้เราเป็นอะไรซีใช่ไหมไม่มีซีแล้วสิเป็นแท่ง ใช่ไหม นะครับศักดินาหายไปแล้วนะ ศักดินาหายไปแล้ว โอเคครับ อันนั้นคือประวัติศาสตร์นะครับ แต่ระบบมาตรวิทยาในไทยยังไม่เกิดนะครับ ระบบมาตรวิทยาในไทยไม่เกิดนะครับ เพราะยังไม่มีการสอบกลับและทางการวัดในประเทศเรา ยังไม่มี ถ้าดูตามพรบเนี่ย พรบมาตรวิทยาของไทยคืออะไรครับ วิทยาศาสตร์ที่ เกี่ยวข้องกับการสอบเทียบนะครับ การสอบเทียบในประเทศไทยนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ โดยอะไรครับ โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ ตั้งห้องแลบสอบเทียบขึ้นมาแห่งแรกเมื่อปี ศูนย์หก เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับเป็นปีที่ระบบมาตรวิทยาในไทยเริ่มเกิดขึ้นนะครับ มีการอ้างอิงกลับได้ไปสู่หน่วยวัดสากลนะครับ ผ่านห้องบริการสอบเทียบอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปี ศูนย์หก เนี่ยเราถือว่าเป็นปีที่ระบบมาตรวิทยาในไทยเกิดนะครับ ระบบมาตรวิทยาในไทยเกิดนะครับ ส่วนกฎหมายของท่านปี สองสี่หกหก นั้นเกิดขึ้นมาก็เป็นเอกสารเป็นกฎหมายว่าเรายอมรับ แต่ระบบมาตรวิทยาจริงๆในไทยไม่มีนะครับ เพราะยังไม่มีการสอบเทียบเครื่องมือวัดในไทยเลย อาจจะมีแต่หมายว่าซื้อมาแล้วก็ไปสอบเทียบที่ประเทศอื่น ซึ่งไม่ใช่ในไทยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบมาตรวิทยาในไทยไม่เกิด ระบบมาตรวิทยาในไทยเกิดครั้งแรกเมื่อปี ศูนย์หก นะครับ ถ้าเราอ้างอิงตามคำจำกัดความว่ามาตรวิทยาก็คือ วิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการสอบเทียบ การสอบเทียบเครื่องมือวัดในไทยเกิดขึ้นเมื่อปี ศูนย์หก นะครับ โดย สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ ห้องแลบสอบเทียบเครื่องมือวัดแห่งที่สองปีอะไรครับ ปี ศูนย์แปด นะครับ กองทัพอากาศนะครับ กรมสื่อสารทหารอากาศ กองทัพอากาศตั้งกองช่างปรับเทียบมาตรฐานเครื่องมือวัดขึ้นมา ท่านทั้งหลายสงสัยไหมครับ กองทัพอากาศอยู่ดีมายุ่งเกี่ยวอะไรกับเครื่องมือวัดนะครับ มันมีสาเหตุครับ ท่านเคยดู หนังเกี่ยวกับเครื่องบินรบไหมในห้องนักบินเห็นไหม Top Gun เคยไม่รู้ดู Top Gun หรือเปล่านะ นะเคยดูไหม Top Gun นะทอมครูซใช่ไหมพระเอกขับเครื่องบินนะครับ ในห้องนักบินจะเห็นว่ามีเครื่องมือวัดเยอะแยะเลยใช่ไหมครับเครื่องมือวัดความเร็วเครื่องมือวัด pressure เครื่องมือวัดความสูงเครื่องมือสารพัดเครื่องมือ เครื่องมือวัดเหล่านั้นของเครื่องบินรบเนี่ยนะครับต้องทำการสอบเทียบตามระยะเวลา นะครับ ถ้าไม่ทำการสอบเทียบตามระยะเวลาแล้วนะครับ เครื่องบินบินไม่ได้ ผมอยู่กองทัพอากาศมาก่อน ผมรู้เรื่องนี้ดีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับถึงเวลานะครับเราไม่มี หน่วยวัดแห่งชาตินะครับเราต้องเอาเครื่องมือ ใส่เครื่องบินไปให้ทหารอเมริกาสอบเทียบให้นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมครับ กองทัพอากาศต้องตั้งห้องแลบสอบเทียบขึ้นมานะครับเพราะว่าจำเป็นมิฉะนั้นเครื่องบินรบไอพ่นของกองทัพอากาศบินไม่ได้ในปีพศแถวๆนั้นนะครับไทยได้เครื่องบินรบไอพ่นมาฝูงแรกๆเข้ามานะครับก็ต้องสอบเทียบเครื่องมือวัด ถ้าไม่สอบเทียบเครื่องมือวัดบินไม่ได้กองทัพอากาศเลยถูกบังคับให้ทำการ ตั้งการสอบเทียบเครื่องมือวัดขึ้นมานะครับในยุคนั้นนะครับ ห้องแลบที่สามปีศูนย์เก้าครับ ของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์ ตั้งห้องแลบสอบเทียบขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะครับปีศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนี่ยก็เป็นอะไรครับ เป็นแลบสอบเทียบนะครับที่ เป็นรุ่นบุกเบิกเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับเป็นรุ่นบุกเบิกในไทยนะครับ ทำให้ระบบมาตรวิทยาเกิดขึ้นมานะครับ แต่ระบบมาตรวิทยาของเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะในยุคนี้เกิดขึ้นแล้วเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะเราไม่มีอะไรครับหน่วยวัดชาติถูกไหมครับเราไม่มีหน่วยวัดชาตินะหน่วยวัดชาติไม่มี กองทัพอากาศอย่างที่ผมเรียนแล้วเมื่อคืนเมื่อครู่นะ มีมาตรฐานทุติยภูมิใช่ไหมครับสอบเทียบให้กับเครื่องมือทั้งหลายและตัวมาตรฐานเองอะส่งไปไหนส่งไปให้ทหารอเมริกาถูกไหมครับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับเหมือนกันครับส่งลูกตุ้มไปเป็นไปไหนครับเขามีลูกตุ้ม อี สอง อะไรทั้งหลาย เอฟ หนึ่ง อะไรส่งไปไหนครับส่งไปให้ ญี่ปุ่นบ้างนะครับส่งไปให้เยอรมันบ้างเขามีความร่วมมือกันนะครับ กรมวิทยาศาสตร์บริการเหมือนกันครับ ส่งไปให้ญี่ปุ่นสอบเทียบบ้างส่งไปให้เยอรมันบ้างนะครับ ความหมายที่ผมพูดอย่างนี้คืออะไรครับ เรายังเป็นเมืองขึ้นเขาทางด้านการวัด เป็นเมืองขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับอย่างเช่นกองทัพอากาศเนี่ยถึงปีก็ต้องหอบใช่ไหมลูกตุ้ม ถึงปีต้องหอบไอ้ standard ทางด้านมีโวลต์มิเตอร์อะไรทั้งหลายไปให้อเมริกาพี่ใหญ่สอบเทียบให้หน่อยนะครับสอบเทียบให้น้องหน่อยอะไรทำนองนี้นะครับ เราไม่มีหน่วยวัดชาตินะครับ ระบบมาตรวิทยาเรายังไม่สมบูรณ์นะครับ ระบบมาตรวิทยาเราสมบูรณ์เมื่ออะไรครับเนี่ย ยังยังไม่ถึงนะครับ ระบบมาตรวิทยาเราสมบูรณ์เมื่อปีสองสี่ สองห้าสี่หนึ่งนะครับตั้งสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติขึ้นมานะครับ ตามพรบมาตรวิทยาปีสี่สิบนะครับ ปีสี่สิบเอ็ดเนี่ยเราตั้งขึ้นมานะครับสถาบันมาตรแห่งชาติเกิดขึ้นมาทำหน่วยวัดแห่งชาติขึ้นมานะครับเริ่มมีหน่วยวัดแห่งชาติระบบมาตรวิทยาเริ่มสมบูรณ์นะครับเราเริ่มประกาศอิสรภาพทางการวัดนะครับตั้งแต่ปีสี่สิบค่อยๆประกาศนะครับปัจจุบันนี้เราประกาศได้เยอะแล้วเท่าที่ผมเรียนให้ทราบเราเป็นที่หนึ่งในอาเซียนเราเป็นที่สี่ในเอเชียแปซิฟิกนะครับจำนวนมากนะครับ ของท่านนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับท่านได้เข้าร่วม International Organization of Legal Metrology โอ ไอ เอ็ม แอล นะครับท่านเข้าร่วมนะครับทางด้านมาตรวิทยาเชิงกฎหมายนะครับหรือเชิงพาณิชย์แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ อันนี้คือประวัติศาสตร์นะครับ มาดูสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับ ตามพรบนะครับ กำหนดให้ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเป็น องค์กรหลักของประเทศเพื่อจะทำให้ระบบมาตรวิทยาของชาติเป็นไปตามสากลนะครับระบบมาตรวิทยาของชาติคืออะไรครับมีหน่วยวัดชาติมีห้องแลบสอบเทียบมีการใช้เครื่องมือวัดให้ถูกต้องนะครับตามสากลนะครับส่งเสริมอาชีพทางด้านมาตรวิทยา อาชีพทางด้านมาตรวิทยาก็คือพวกห้องแลบสอบเทียบทั้งหลาย ห้องแลบทดสอบทั้งหลายนะครับ วิสัยทัศน์นะครับปัจจุบันนี้หน่วยงานทุกองค์กรต้องทำให้มีวิสัยทัศน์นะครับมีวิสัยทัศน์เพราะเขาบังคับให้เขียนวิสัยทัศน์ถ้าไม่เขียนทำไมครับ ไม่ได้งบประมาณ นะครับตอนเขียนของงบประมาณต้องเขียนวิสัยทัศน์เขียนอะไรละเอียดมิฉะนั้นไม่ได้งบประมาณนะครับไม่ไม่ได้งบประมาณ วิสัยทัศน์ก็คือครับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเป็นองค์กรหลักของประเทศทำให้ระบบมาตรวิทยาของชาติเป็นไปตามสากลอันนี้เหมือนกันทุกประเทศเลยนะครับผมไปเปิดดูวิสัยทัศน์ของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติทุกประเทศเหมือนกันหมดเลยประโยคแรกประโยคที่สองนี่จะต่างกันแล้ว ของเรานี่บอกว่ามีบทบาทนะครับถ้าระบบมาตรวิทยาแห่งชาติดีเนี่ยจะมีบทบาทในการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศคุ้มครองผู้บริโภคอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันนี้ก็คือภารกิจที่ท่านทำอยู่ในเรา ระบบมาตรวิทยาแห่งชาติจะ back up นะครับ แต่บางประเทศเขาประโยคที่สองเขาเขียนไว้ประโยคเดียวนะประโยคแรกเขียนเหมือนกันนะครับว่าสถาบันมาตรแห่งชาติเนี่ยเป็นองค์การหลักของประเทศนะครับทำมาตรยาตามสากล ประโยคที่สองของเกาหลีเนี่ยเขาเขียนไว้ประโยคเดียวนะครับเขาเขียนว่าอะไรครับ better measurement better life better measurement better life ก็คืออะไรครับวัดดีจะทำให้คุณภาพชีวิตดีนะครับเขาใช้สั้นๆอย่างเงี้ยแต่ของเรามาขยายให้มันชัดๆถูกไหมครับนะ โอเคครับองค์กรทุกองค์ก็ต้องมีค่านิยมนะครับมิฉะนั้นสำนักงบประมาณไม่ให้ ไม่ให้งบประมาณเพราะในแบบของงบประมาณจะต้องมีวิสัยทัศน์มีภารกิจมีค่านิยมอะไรต่างๆค่านิยมของพนักงานมาตรวิทยาคืออะไรครับ มุ่งมั่นให้ประเทศนะครับการวัดของประเทศเป็นที่ยอมรับของสังคมโลกเราก็เอาอันนี้มาบอกว่า ท่านทั้งหลายทำงานเนี่ยท่านต้องมุ่งมั่นนะครับเพื่อจะให้การวัดในประเทศเป็นที่ยอมรับของสังคมโลกอันนี้ก็คือคล้ายๆอะไรครับสร้าง อะไรเป็นจิตวิทยาบอกว่าทุกท่านทำงานเพื่อสิ่งนี้นะอะไรทำนองนี้นะครับ ของท่านก็เหมือนกันนะ เหมือนกันแหละเพราะท่านก็ทำงานอันนี้เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ท่านต้องเขียนออกมานะแต่ไม่รู้ท่านเขียนอะไรไว้ หน่วยงานท่านตอนเตรียมงบประมาณ กรมใช่ไหม กรมเป็นคนท่านท่านไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นกรมเลยลบท่านทิ้งไป ใช่ใช่ไหมครับ คือคือตอนของงบประมาณเนี่ยต้องต้องเขียนวิสัยทัศน์อะไรทั้งหลายนะอย่างอย่างเงี้ยนะครับเขียนทุกอย่างครบแล้วก็ของงบประมาณใช่ไหม แต่นี่ของท่านคง กรมการค้าภายในใช่ไหมครับเขาเขียนว่าคุ้มครองผู้บริโภคอะไรเยอะแยะแต่ไม่มีชั่งตวงวัด น่าจะอย่างนั้นนะ ไม่แน่ <laughs> แต่เขาอาจจะเขียนไว้ก็ได้ถูกไหมใช่ไหม ไม่รู้สิ ใครใครอยู่ฝ่ายนโยบาย ของสำนักใช่ไหมก็จะทราบเรื่องนี้นะครับ ภารกิจนะครับก็ไล่ตามนั้นครับก็คือทำหน่วยวัดนะครับถ่ายทอดการวัดทั้งหลาย เผยแพร่ความรู้สู่สังคมนะครับและข้อสี่ก็ใช้เครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็คือความร่วมมือระหว่างเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็ ธรรมดานะครับ โครงสร้างนะครับปัจจุบันนี้เรามีพนักงานหนึ่งร้อยแปดสิบห้าท่านนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านหนึ่งร้อยยี่สิบสามท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่เหลือก็เป็นฝ่ายนโยบายฝ่ายบุคคลฝ่ายงบประมาณทั้งหลายนะครับมีสี่มีแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มเหลืองๆนั่นคือฝ่าย support นะครับก็คือนโยบายแล้วก็บริหารกลางจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลาย ฝ่ายเทคนิคจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มทางด้านมาตรยาเชิงกลมาตรยาไฟฟ้ามาตรยาอุณหภูมินะครับ